สวัสดีครับ คนไทยหัวใจไม่ท้อในวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาที่ตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับ ฟังแบบนี้นะครับคุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะร้องอ๋อนะครับเพราะว่าหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยเขาเป็นแหล่งทำกลองที่มีชื่อเสียงระดับประเทศแต่คุณผู้ชมหลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้จักถ้าอย่างนั้นนะครับคุณผู้ชมตามผมมาครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้กันครับ พี่คิดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับพี่คิดนะครับคุณอภิจิตร ชวรัตน์เจริญกิจนะครับผู้ที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวของหมู่บ้านทำกลองแห่งนี้นะครับที่ตำบลเอกราชครับผมพี่คิดครับ กลองที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะครับตีได้จริงๆไหมครับ
ตีได้ครับ
ใบใหญ่มากนะครับเนี่ย
ครับใบนี้จะเส้นผ่าศูนย์กลาง2 เมตร
2 เมตร
ในชุมชนนะครับเวลาเราทำกองเราใช้ไม้จริงในทำตัวกองนะครับ
ครับ
ซึ่งไม้จริงๆหาได้จากไม้ท่อนเดียวต้องบอกว่า เอกลักษณ์ของชุมชนจริงคือทำกอง1ใบจากไม้1ท่อน
โอ้โห
ไม่ว่าจะเป็นกองลูกเล็กลูกกลางลูกใหญ่ก็คือมาจากไม้1ท่อน
ครับ
นะครับทีนี้ไม้1ท่อนเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดในเรื่องของขนาด
ครับ ก็คือไม่ถึงขนาดนี้
ไม่ถึง2 เมตรผมก็เลยมองว่าเอ๊ะนั้นเราลองถ้าตัวโครงเนี่ย เราใช้ไม้ต่อดูครับ เราสามารถทำได้ใหญ่ขนาดไหนครับก็เลยลองทำดู
ครับ
ซึ่งก็หนัง1ตัวที่หาได้นะครับ กว้างสุดก็คือหาได้2 เมตร
2 เมตรก็คือหน้ากว้างเท่านี้พอดี
เพราะว่าตำบลเอกราชอ่ะชื่อนี้มาจากพระนเรศวร
ครับ
ซึ่งมาตั้งทัพที่ตำบลเอกราช
ครับ
เพราะนั้นเราก็ทำเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของว่าที่เนี่ยเป็นที่ตั้งทัพพระนเรศวรเรียกว่ากองทัพชนะศึกครับ
ดีจังดีจังอย่างนี้เดี๋ยวขอฟังเสียงเจ้ากลองตัวนี้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ครับผมมีไม้พร้อมให้ทดลองเลยครับ
คนละหนึ่งทีผมก่อน โอ้ โอ้โหดังกว่าเห็นเลย มาถึงที่นี่แล้วนะครับความเป็นมาของหมู่บ้าน ตำบลเอกราชที่นี่นะครับเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
ที่นี่นะครับทำกองมาถ้าผมนับคร่าวๆก็ทำกองมาเป็น100 ปีแล้ว
ครับ
นะครับจากชายท่านหนึ่งชื่อคุณตาเพิ่มผู้ประดิษฐ์ คุณตาเพิ่มแกมีวงปี่พาทย์
ครับ
ที่ทำกองใช้เองในวงปี่พาทย์ กองที่ใช้เองเนี่ยพอออกไปแสดงเนี่ย มีคุณภาพดีเสียงดีวงอื่นก็เลยบอกคุณตาเพิ่มทำกองให้วงฉันบ้างกองนู่นกองนั่นที่ใช้นะครับ
อืม
คุณตาเพิ่มก็มองเห็นว่าเอ้ยอย่างนี้ก็ทำขายซะเลย
ครับอืม
ก็ประมาณปีพ.ศ.
ครับ
2470 ซึ่งสมัยก่อนอาจจะยังไม่มีใครมองในเชิงธุรกิจมากนัก
ครับครับ
นะครับอาจจะทำใช้เองเล็กๆน้อยๆหรือว่าอาจจะขายเล็กน้อยแต่คุณตาเพิ่มทำมองเป็นเชิงธุรกิจก็มีการนำกองเนี่ยล่องเรือเข้ากรุงเทพไปขายด้วยทีนี้พอ ลูกหลานเพื่อนบ้านเนี่ยมีความชำนาญมากขึ้นมองเห็นช่องทางตลาดมากขึ้นก็แยกออกมา เปิดของตัวเอง
ครับ
หาตลาดทำส่งเองนะครับจน ปัจจุบันนะครับมีเจ้าหลักๆตอนนี้ที่มีหน้าร้านก็อยู่ประมาณ12บ้าน
ครับผม
นะครับแล้วก็มีเจ้าที่ทำส่งอยู่นะครับรวมๆแล้วก็30กว่าครัวเรือนที่มีอาชีพเกี่ยวกับกองครับ
อืม ครับผมแล้วที่เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านทำกลองที่ใหญ่แล้วก็มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศเนี่ยจริงไหมครับ
ต้องบอกว่าจริงเลยเพราะว่าจากที่ผมดูก่อนนะครับที่อื่นอาจจะมีเพียงแค่บ้านหลังสองหลังที่เป็นร้านดนตรีไทยเป็นทำก็คือทำกันไม่เยอะ
ครับ ครับ
แต่ที่เนี่ยครับทำกันเป็นหมู่บ้านจากคุณตาเพิ่มนี่ครับที่แยกออกมา แล้วทำเนี่ยที่บอก30กว่าครัวเรือนน่ะต้องบอกว่าไม่มีที่ไหนทำเยอะขนาดนี้
อืม คุณผู้ชมครับถ้าหากว่ามาที่นี่นะครับแล้วไม่ได้ดูวิธีการทำกลองนะครับสักชนิดเลยเนี่ยถือว่ามาไม่ถึงครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่คิดช่วยรบกวนพาผมเนี่ยพาไปดูวิธีการทำกลองได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับจาก1 2 3 4 5เนี่ยจนครบจบกระบวนการได้เลยครับ
โอ้โหดีจังเลยครับงั้นไปเลยครับ
ครับเชิญครับ การทำกองอันดับแรก ไม้เลยนะครับเดี๋ยวพาดูท่อนไม้เลยว่าที่เนี่ย
อืม
ใช้ไม้แบบไหนยังไงนะครับ
อืม
ถ้าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเป็นไม้ค้ำปูเป็นหลัก
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นไม้เนื้ออ่อนอย่างอื่นก็เช่นมะม่วงสะเดา ขี้เหล็ก กระท้อนขนุนมะขามเทศ
กระท้อนขนุนมะขามเทศใช้ได้หมดเลยเหรอครับ
ได้หมดเลยได้หมดเลยอยู่ที่ให้มัน้มีขนาดแล้วก็มีอายุไม้เนื้อที่แก่งพอประมาณสัก10
โอ
ปีขึ้นไปอะไรเงี้ย
ครับ
ครับหรือท่อนใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใหญ่มากครับอันเนี้ย
ครับท่อนนี้ก็ประมาณถ้าอาจจะสัก40 ปี50 ปี
ครับผม
ครับจนถึงเป็นร้อยๆปี
โอ
ครับขนาดมันก็จะให้ญ่ขึ้น
ครับผม
เดี๋ยวจากท่อนไม้นี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการกลึงมันจะเป็นแท่นเรียกแท่นกลึงดีกว่า จากไม้ท่อนเมื่อกี้นะครับ ก็นำขึ้นมาขึ้นเครื่องนะครับแล้วเดี๋ยวช่างก็จะค่อยๆกลึงกลึงจนเป็นรูปทรงกองที่ต้องการเลย
อ๋อ
นะครับ กลึงมาแล้วด้านนอกเป็นรูปทรงละ
ครับ
แต่มันตันอยู่
ครับ
ก็เอาเข้าเครื่องคว้านที่เห็น
อืม
เครื่องคว้านก็จะเจาะนะครับเจาะคว้านจนเป็นโพรงข้างใน
อ๋อ
ให้ขนาดเท่าๆกันกับข้างนอกตามรูปทรงข้างนอก
ครับ
นะครับก็ถึงจะได้หุ่นกองมา1ใบ
อืม
พอได้ทะลุแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็ เอาไปลวกขัด
อ๋อมีการขัดด้วย
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกขั้นตอนหนึ่งเลยครับคุณผู้ชม ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการ
ลวกแล้วก็ขัด
ลวกแล้วก็ขัด ไอ้ที่เราเห็นเป็นเส้นดำๆเนี่ยจะไม่มีเลย จะไม่มีเลยใช่ไหม
อาจจะมีบ้างเหลือไว้บ้าง
ครับผม
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราก็ต้องมาขึ้นหนัง
ครับ
ขึ้นหนังเนี่ยมันจะมี2แบบ โดยเป็นหลักๆนะครับอย่างแรกก็คือการตอกหมุดหรือตีแส้เนี่ยครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งขึ้นเชือกนะครับเราได้ตัวกองมาแล้วเนี่ยเราจะต้องนำหนังเนี่ยนะครับ ตัดให้ได้ใหญ่เกินกว่าขนาดของปากกอง
อ่า
ครับขึงแบบนี้นะครับเราจะใช้สเตย์ครับจะมีเหล็กยึด
ครับ
ตรงนี้ไว้ขันให้มันล้างลงมาเรื่อยๆ
อ๋อ
ให้หนังมันตึง
ครับผม
นะครับ ตัวลักษณะแส้ก็จะเป็นเงี้ยครับ
นั่นก็คือหมุดหรือแส้นั่นเอง
เป็นหัวหมวกตะปูหัวหมวกอย่างนี้
อ๋อครับ
เราใช้สว่านชัย ให้ห่างเท่ากัน
อืม
ใช้พอเราได้รูสว่านแล้วเราก็ตอกเข้าไปพอเราตอกปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้แบบข้างแบบข้างล่างเนี่ยครับใบเนี้ยทำข้างหนึ่งเสร็จแล้ว
ครับ ครับ
แต่ถ้ายังทำข้างแรกก็ต้องเสร็จแล้วก็ต้องกลับข้าง
อืม
ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็คือ การขึ้นด้วยเชือก
อ๋อเคยเห็นแบบพวกกลองยาวพวกอะไรอย่างนี้อย่างเงี้ยไอ้ขั้นตอนการดึงหนังอย่างเงี้ยครับเขาจะมีเวลาหรือว่าวิธีการทดสอบไหมครับว่ากี่วันถึงจะได้ที่หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ใบนี้ก็ต้องประมาณอากาศแดดดีๆ3วัน
3 วัน
แต่ถ้าครึ้มๆมีฟ้ามีฝนก็สัก7วัน
อ๋อ
เพราะว่าตรงนี้จะมีการเทสเสียงเดี๋ยวผมจะมีเทสให้ฟังนะครับ
ครับผม อ่า อันนี้
อย่างเงี้ย นะลองฟังเสียงนี่ยังเสียงยังไม่ได้นะครับลองดูใบที่ขึ้นไว้สัก3วันแล้วนะครับ
ยังดูหย่อนอยู่มันยังไม่มีการเด้ง ครับ
ถ้าลอง
ใบนี้เหรอครับ
ดูใบนี้ก็ได้ครับ
โอ้ อันนี้คือเหมือนกับว่ามันเป็นการเด้งเด้งกลับมาเลยนะแบบ
มันเด้งกลับมาหรือว่าถ้าอย่างเช้าๆที่เขาซ้อมจริงเขาจะตีมากหนักนี้เลยครับ
ครับ
ซ้อมเนี่ยมันเป็นการช่วยให้หนังมันขยายตัวด้วยแล้วก็ขึงลงมาให้ตึงที่สุดเต็มที่เลย
ครับ อ
ทำให้กืองที่เนี่ยตรงเนี้ยจะมีคุณภาพ
ม
เรียกว่าตึงตลอดการใช้งานเลย
อ๋อ
ครับ
โอ้อันนี้กำลัง
กำลังทำวิธีสาวกองด้วยเชือก
อืม
อันนี้คือกองยาวใหญ่ครับอันนี้หนังเราเพิ่งแช่น้ำให้นุ่มเลยครับ
ครับ
แล้วก็ร้อยทีละตา
ครับ
จนรอบอะครับ แล้วก็ค่อยมาสาวให้ตึงเบื้องต้น3รอบอย่างน้อยเช้ามาสาวให้ตึงแบบสวยๆตึงเต็มที่เสียงดีๆเลยอีกรอบหนึ่ง
อืมอืม
นะครับ4รอบ
ครับผม
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินเราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ห้างแว่นท็อปเจริญผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เรา ขึงแล้ว
ใช่ครับเราขึงหนังแล้วได้กองหนังเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องมาเขียนหน้าทาปากหรือว่าใส่ลวดลายอย่างเช่นกองเพลนอย่างนี้ครับ
ครับ อืม
เห็นไหมครับ
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นลายไทยเลย
ครับแล้วก็ในยุคสมัยเนี้ยนะครับก็จะมีลวดลายของกลองเนี่ยแตกต่างกันไปมาที่นี่ผมก็เห็นเนี่ยใบข้างหลังเนี่ยที่เป็นดอกบัวครับ
ใช่ครับ อ๋อครับผม
สวยมากเลยครับ
อันนี้ก็คือเป็นการเราลองเปลี่ยนรูปแบบดูบ้างนะครับเผื่อจะโดนใจอีกกลุ่มเป้าหมายหนึ่งนอกจากเขียนกองเพลนกองทัดแล้วเนี่ยแต่งหน้ากองยาวเราก็ต้องมาแต่งหน้าทาปากเหมือนกัน
ครับ กลองยาวเนี่ย
มีการตกแต่งเหมือนกัน
สวยมากครับสีนี่แซ่บมากครับ
นี่ครับนี่ครับท่านครับอันนี้เรียกอะไร
เรียกว่ากระโปรงครับ
กระโปรงกอง
เพราะว่าพี่คิดแอบบอกผมมาแล้ว
นะ ครับแล้วเราสวมลงมาเลยนะครับก็มัดเป็นแบบโบเลยครับแล้วเรารูดตัวล่างด้วยให้มันจีบย่นเท่าๆกันแล้วก็ผูกเลยครับค่าอีกอย่างหนึ่งครับเชือกเดี๋ยวเรามัดจากข้างล่างก่อนนะครับ
<laughs> อืม ถูกต้อง ครับ
รอบเลยครับแล้ว
เรียบร้อย
สะพายได้เลยครับ
อ่า พี่คิดครับอะไรคือเอกลักษณ์ของกลองเอกราชครับ
เอกลักษณ์ที่นี่อย่างแรกก็คือกองหนึ่งใบไม้หนึ่งท่อน
อืมครับ
พร้อมรูปทรงที่สวยงามนะครับ แต่ถ้าเป็นกองทัดหรือกองเพลเนี่ย เราใช้ขึงให้ตึงและตอกหมุดนะครับ ที่เนี่ยก็จะเป็นถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่เราใช้หมุดตอกในการยึดหนังกองนะครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
อื ม ครับในบ้านแต่ละหลังเนี่ยสามารถทำกลองได้ทุกชนิดเลยไหมฮะ
ครับ ทุกๆบ้านก็สามารถทำกองได้คล้ายๆกันแต่ว่าแต่ละบ้านเนี่ยเนื่องจากว่าได้ออเดอร์หรือได้ลูกค้าคนละกลุ่มเป้าหมายเพราะนั้นก็จะมีความชำนาญที่
ครับ
ไม่เหมือนกันซะทีเดียวก็ จะมีหลายๆแบบเดี๋ยวต้องไปชม
อืม อ่า
ว่าแต่ ว่าบ้านไหนถนัดอะไรบ้าง
ครับ
น้องแห้วครับที่นี่ก็จะเป็นร้านกองร้านหนึ่งครับเป็นร้านกองของผู้ใหญ่อูนะครับซึ่งเป็นอดีตกองผู้ใหญ่ชิดนะครับ
ครับ
ผู้ใหญ่เนี่ยก็ทำกองหลากหลายสืบต่อจากผู้ใหญ่ชิดมา
ครับผม
ก็จะมีกองทั้งขายในประเทศไทยแล้วก็ส่งออกด้วย
อืมอันเนี้ยครับ
หลายๆประเทศ อันนี้เรียกกองดิเจมเบ้นะครับ
ดิเจมเบ้
เป็นกองมาจากแอฟริกาใต้
อ๋อ
เป็นต้นแบบจากนั้นมาเสียงก็จะเน้นออกไปทางแหลมๆ
โอ้
นะครับ
อืมอันนี้ดูเอเชียดูแบบว่าดูเขาเรียกว่า
เคยเห็นที่ไหนไหมคุ้นๆไหม
คุณเกาหลีเหรอครับเกาหลีไหมฮะอ่า
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับเวลาตีเขาต้องวางนอนและสะพายนะครับ
<laughs> ครับผม
แล้วตีสองข้าง
อืม
ก็เป็นกลองที่ทางเกาหลีก็ใช้ในพวกพิธีกรรมการแสดงอะไรต่างๆขบวนแห่พิธีต่างๆพวกนี้ครับ
ครับผมครับ
อันนี้คือญี่ปุ่นเลยครับเรียกไทโกะ
ไทโกะ
กลองไทโกะ
เรามีส่งออกไปญี่ปุ่นไหมครับ
ตัวนี้ครับส่งไปญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาส่งไปโดยตรงเลย
อ๋อ โดยตรงเลย
ใช่
คือหมายถึงว่าเราผลิตให้เขาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห Made in Thailand นะครับเนี่ย
ครับอันนี้เราก็มาถึงบ้านกลองที่วานะครับอีกบ้านหนึ่งที่ทำกลอง
ครับผมอันนี้คือกลองอะไรครับ
อันนี้กลองคู่หรือว่ากลองแขก
อ๋อ
นะครับอันนี้ครับที่บอกว่าทำยาก
ครับผม
ทำยากก็ตั้งแต่เห็นไหมครับ เชือกเป็นหนังแท้
ครับ
เห็นไหมครับ แล้วกลองเนี่ยใช้เป็นคู่ เราต้องทำเสียงไม่เหมือนกัน คุณแท้ลองตีอันนั้นดู
อืม
ผมต้องตีนี่เนาะ
ครับ อ่ะอันนั้นเสียงสูงกว่าตั้งเยอะ
เห็นไหมครับ ใช่
ครับ
อันนี้ตุ่มๆเสียงทุ้ม
อ่ะใช่ครับ เออแต่ว่าเขาต้องไปคู่กันใช่ไหมฮะ
เอามา ไปคู่กัน
ไปคู่กันเพราะอะไรเราถึงต้องทำเสียงสองแบบเลยครับ
เหมือนก็คือทำให้มันเป็นโทนนะครับเวลาเล่นมันสามารถตุ้งตุ่ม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 อะไรเงี้ยครับ
ครับอืม
ในการใช้กับวงปี่พาทย์ ครับนอกจากบ้านนี้นะครับนอกจากมีกองคู่แล้วเนี่ย ก็ยังมีกองยาวที่เราเห็นนะครับที่เขาขายเป็นจำนวนมากเลยแล้วก็ยังมีกองที่ใช้ในวงปี่พาทย์ตะโพนไทย
ครับ อืม
เบิงมาง
อืม
นะครับ คุณแท้วครับ
ครับ
บ้านนี้คือบ้านกลองพัชรินอย่างกลองของที่บ้านหลังนี้นะครับก็จะเน้นเป็นกลองที่เอาไปจำหน่ายตามแหล่งท่องเที่ยว อย่างท่องเที่ยวต่างๆที่เป็นอย่างเช่น อยุธยาเงี้ยครับวัดมงคลบพิตร
ครับ
นะครับหรือแหล่ง ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญตามวัด
อืม
หลากหลายที่ทั้งประเทศไทยเลย
ครับ
นะครับก็ส่วนมากก็จะเป็นกองเล็กๆของขวัญของฝากเนี่ยครับ
อืมแต่ว่ากลองอย่างที่ผมถืออยู่เนี่ยคือสามารถเล่นได้จริงๆเลยไหมครับ
ก็อันนี้เล่นได้นิดนึงนะครับเพราะเราตัวเนี้ยเราไม่ได้เน้นต้องการใช้เสียงเราเน้นความเป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ก็คือความเป็นมงคล
อ๋อ
เป็นของแก้บน
ครับ
นะครับของฝากของแขวนตามบ้านหรือไปประกอบการแสดงรำอย่างเงี้ยครับ
อืม
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โก๊แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
พี่คิดครับเท่าที่ผมสัมผัสบรรยากาศในหมู่บ้านเนี่ยนะครับหมู่บ้านทำกลองแห่งเนี้ย มันจะเงียบเหงาไปนิดนึงนี่เป็นเพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วยหรือเปล่าครับ
จากโควิดมีส่วนครับมีส่วนเยอะเลยเพราะว่าพอโควิดมาเนี่ยหนึ่งในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่ลูกค้าเราไปส่งให้ลูกค้าเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบ
ครับ
เขาก็ขายของไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่สั่งของเรา
อืม
หรือว่าในเรื่องของการแสดงนะครับการแสดงต่างๆเนี่ยก็งดเว้น
อย่างในช่วงที่คึกคักเงี้ยครับคึกคักนี่ ประมาณไหนเลยครับพี่คิด
ประมาณก็จะมีนักเรียนนักศึกษานักท่องเที่ยวมาเข้ามาศึกษาดูงานเพราะว่าของเรานะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วย นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาชมดูการทำกลองเพราะว่า ทั้งประเทศไทยรับรองได้ว่าไปชมที่ไหนไม่ได้ถ้าจะมาเรียนรู้เรื่องการทำกลองมีที่นี่ที่เดียวในประเทศไทย
ครบวงจรเลย
ครบวงจรครับ
ครับผมแล้วอย่างเงี้ยชาวบ้านนะครับเขามีการรวมตัวกันเป็น รวมตัวกันเป็นกลุ่มอาชีพอย่างนี้ไหมครับ
แรกๆที่เราเริ่มจากคุณตาเพิ่มอ่ะมันก็ไม่ได้รวมกลุ่มนะครับ
ครับ
พอลูกหลานเพื่อนบ้านที่แยกออกไปทำเนี่ยก็ต่างคนก็ต่างขายกันไปก็มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันบ้างอะไรเงี้ยครับตอนหลังเนี่ยทางราชการก็ให้มีการรวมตัวกันนะครับเราก็มีการตั้งกลุ่มขึ้นนะครับโดยที่มีประธานเนี่ยคือคุณเฉลิมเผ่าพยัคฆ์ซึ่งปัจจุบันก็ยังเป็นประธานกลุ่มอยู่เป็นลักษณะของกลุ่มทุกคนทำกลองทั้งหมด
ครับ
ครับเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งซึ่งแยกมาเป็นกลุ่มย่อยนะครับอย่างผมเนี่ยผมก็มองว่าการรวมกลุ่มใหญ่เนี่ยมันก็ดีในส่วนหนึ่งแต่ในบางส่วนเนี่ยการขับเคลื่อนอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะไม่คล่องตัว
ครับ
ผมก็เลยทำกลุ่มย่อยขึ้นมาก็จะอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณ10กว่าบ้าน
ครับผม
ที่เป็นเจ้าเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พร้อมจะขับเคลื่อนไปด้วยกัน
แล้วอย่างเงี้ยที่พี่คิดพาผมไปดูบ้านนั้นบ้านนี้ทำกลองบ้านนั้นทำกลองนี้บ้านนี้ทำกลองแบบนั้น บ้านพี่คิดทำกลองแบบไหนครับ
บ้านผมเองต้องบอกงี้นะครับเนื่องจากผมก็ภารกิจหลายอย่างนะครับ
ครับ
ก็เราก็ทำกองในลักษณะขายออนไลน์แล้วก็เน้นสายมงคล
อ๋อครับผม
ถ้ายังไงก็ต้องเดี๋ยวต้องพาไปชม
อืม
กองนี่คือกองที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับเป็นกองของเด็กตีเล่นกองที่ระลึกต่างๆจนถึงกองมงคลอย่างเช่นตัวแรกนะครับ เรียกว่าตะโพนไทย
อื
ความเป็นมงคลก็คือตะโพนไทยมีไว้บูชาโด่งดังทั่วล่าศรัทธาทั่วไทย
ม อ๋อ เป็นกลอนเลย
อันนี้เป็นงานขึ้นเหมือนจริงเลยนะครับ
ครับ
โมเดลจำลองเลยแล้วลูกเท่าไข่เป็ด
อืม
นะครับ งานทำยากนะครับงาน handmade ตัวนี้ก็เหมาะไว้สำหรับตั้งบูชาหน้ารถแล้วก็บูชาตามหิ้งตามอะไรพวกนี้ได้
ครับผมทั้งหมดนี้ก็คือเราขายออนไลน์อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ครับส่วนใหญ่ของผมตรงนี้จะเน้นทางออนไลน์
อืม
ครับแต่ถ้ามีอย่างหนึ่งก็คือไปออกบูธออกงานของไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหรืองานอีเวนต์ต่างๆพวกนี้ครับนอกจากผมขายออนไลน์แล้วเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยเขาก็ฝึกฝนตัวเองเขาก็จะมีโพสต์ Facebook โพสต์ทางเพจ ของแต่ละบ้านอีกส่วนหนึ่งนะครับหรือกระทั่งหลังสุดเนี่ยผมก็จัดอบรมเรื่องดิจิตอลออนไลน์ให้กับคนที่สนใจก็มีคนทำกลองเข้าไปเรียนรู้วิธีการ
อืม ครับ
โพสต์วิธีการทำรูปวิธีถ่ายรูปวิธีการแชร์เขียนแคปชั่นต่างๆด้วยก็เสริมให้เขามีความรู้มากขึ้น
พี่ชีครับอะไรคือสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของหมู่บ้านทำกลองในตำบลเอกราชแห่งนี้ครับ
ครับก็ผมก็ต้องนับเริ่มจากพ.ศ. 2554 นะครับที่ชุมชนเนี่ย ได้รับรางวัล 10 เมืองต้นแบบเศรษฐกิจสร้างสรรค์ โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์นะครับ
ครับ
ตอนนั้นน่ะทำให้ชุมชนเนี่ยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นมาอีก2ปี 2556 นะครับครับก็ได้รับรางวัลอีกรางวัลหนึ่ง
อืม
เป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยดีเด่น
ครับ
หลังจากนั้นปี 56 ไปแล้วปี 59
อีก3ปีครับ
ครับผม ก็ได้รับในเรื่องของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ทำคุณประโยชน์ให้สำนักงานกระทรวงวัฒนธรรมด้วย
ครับ
นะครับ จนมาปี 661 ราชกิจจานุเบกษาให้หมู่บ้านทำกองที่นี่ครับเป็นหมู่บ้านภูมิปัญญามรดกทางวัฒนธรรมปีล่าสุดนี้เลยนะครับก็ได้รับรางวัลหรือจดทะเบียนเป็นหมู่บ้าน GI
หมู่บ้าน GI คืออะไรครับ
หมู่บ้าน GI ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือถ้าเรายกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นสิงห์บุรีก็จะมีปลาช่อนแม่ลา
อืม
ถ้าปลาทูก็ต้อง
แม่กลอง
ใช่อย่างเงี้ย
ครับผม
ก็คือมันก็จะเป็นชุมชนที่เป็นแหล่งของวัตถุดิบ
อ่า ครับครับ
หรือสินค้าตัวนั้นเกิดขึ้นจากไหนก็เป็นสินค้า
อืม
ตัวแรกของจังหวัดด้วยเพราะทั้งจังหวัดเนี่ยยังไม่มีสินค้าตัวไหนได้รับ
ครับ
GI เลยก็เป็นสินค้าตัวแรก
ครับ อืม
ก็คือกลองเอกราช
ครับ
แล้วกลองเอกราชก็เป็นสินค้าตัวสุดท้ายที่ปิดให้ประเทศไทยมีสินค้า GI ครบ77จังหวัด
แล้วตอนนี้นะครับผ่านมา4รุ่นแล้ว4 generation แล้ว generation ที่5นะครับมีการสืบทอดภูมิปัญญาต่อไปยังไงบ้างครับ
ครับต้องบอกว่าการสืบทอดภูมิปัญญาของเรานะครับหนึ่งเราจะเป็นเน้นไปแบบทางธรรมชาติคือเฉพาะคนที่
ครับ
สนใจ ลูกหลานที่สนใจลูกหลานที่พร้อมจะมาทำชอบใจรัก มาฝึกฝนมาทำโดยฝึกฝนนี่ก็คือ ทำเป็นอาชีพเลย
ครับผม
ส่วนหนึ่ง นะครับตรงเนี้ยเราก็แต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีลูกหลานที่คอยสืบทอดอยู่แล้วส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งเราก็สอนให้กับ นักศึกษานักเรียนที่สนใจจากภายนอก
อืม
แล้วก็เพื่อเป็นพื้นฐานให้เขาอาจจะไปสนใจแล้วกลับมาทำหรือจะเป็นภูมิปัญญาให้เขาออกไปทำอาชีพอื่นๆได้
ครับผม
ทุกคนนะครับก็จะมีความเป็นห่วงในเรื่องของว่าจะต่อยอดหรือว่ากลัวจะสูญหาย
ครับผม
ผมก็มั่นใจตรงนี้นะครับว่ากลองเนี่ยอยู่มาได้เป็นร้อยปีเพราะว่ามันมีความต้องการใช้ในตัวสินค้าของตัวเองอยู่แล้ว
ครับตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายลงแล้วครับ ในหมู่บ้านของเราจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงเกิดขึ้นอีกต่อไปนะครับ
ครับการเปลี่ยนแปลงผมก็ว่าน่าจะเป็นทางที่ดีขึ้นในหลายๆด้านนะครับอย่างที่ลูกค้ากลุ่มเดิมอะไรเงี้ยที่หายไปจากช่วงโควิดอ่ะก็น่าจะเริ่มกลับมาพร้อมกับแหล่งท่องเที่ยวที่เคยสั่งสินค้าไปจำหน่ายเนี่ย ก็จะกลับมาสั่งสินค้าแล้วพร้อมกับตลาดออนไลน์แล้วก็ทำเนี่ย แล้วก็มีการเพิ่ม กลุ่มลูกค้ามากขึ้นกลุ่มของมงคลกลุ่มอะไรมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ผมว่าโอกาสต่อไปเนี่ยก็น่าจะ ดีขึ้นกว่าเก่าด้วยซ้ำ
อืมครับ
ก็หวังว่า คนที่ชมรายการนะครับถ้ามองว่าอยากจะช่วยในเรื่องของ สนับสนุนในเรื่องของสินค้าชุมชนให้ คงอยู่ต่อไปนะครับก็ฝากไว้นะครับทางรายการแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับให้ช่วย สนับสนุนส่งเสริมคนละเล็กคนละน้อยถือว่าเอาเป็นมงคลเข้าบ้านนะครับชื่อเสียงโด่งดัง
อืม ครับผม
ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนอย่างนี้ครับ
อาจริงครับจริงครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญมากๆของบ้านเรา
ใช่ครับ
เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าในปัจจุบันนะครับจะมีเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัยเข้ามาทดแทนนะครับแต่ผมก็หวังว่าวิถีชีวิตและงานฝีมือของชาวหมู่บ้านทำกลองที่ตำบลเอกราชแห่งนี้นะครับจะยังคงสานต่อเอกลักษณ์ที่มีคุณค่าสู่รุ่นลูกรุ่นหลานของพวกเขาเคียงคู่กับวัฒนธรรมไทยต่อไปอย่างยาวนานที่สุด และทั้งหมดนี้นะครับก็คือคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ครับแต่สำหรับวันนี้ผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
โดยส่วนใหญ่นะครับของเราเนี่ยกอง1ใบ มาจากไม้1ท่อนไม้กองจะเล็ก กลางหรือขนาดใหญ่เท่ากองเพลลูกใหญ่ๆครับเราก็ใช้ไม้ท่อนเดียวเป็นหลัก
อื ม
อันนี้ก็เหมือนถือว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งทุกคนนะครับก็จะมีความเป็นห่วงกลัวจะสูญหาย
ครับผม
ผมก็มั่นใจตรงนี้นะครับว่ากลองเนี่ยอยู่มาได้เป็นร้อยปีเพราะว่ามันมีความต้องการใช้ในตัวสินค้าของตัวเองอยู่แล้ว